สวัสดีครับอยู่กับคู่หูรีอานะครับแอดซูแล้วก็แอดต้านะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นภารกิจนะครับที่เราตั้งใจทำมากๆก็คือการร้องเพลงประจำช่องนะครับช่องคู่หูรีอาเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับการการทำอย่างไม่รู้เดี๋ยวถามโปรดิวเซอร์ก่อน
พี่ชู
สวัสดีครับ
พี่ดูว่าเขาจะให้เราเข้าไหม
รูปปั้นรูปปั้น
รูปปั้นพี่รูปปั้น
เอียง
รูปปั้นซูมซูม
เห็นไหมรูปปั้นแต่เขาใส่ฐานไว้
ใกล้ๆ
มันก็เลยเคลื่อนที่ได้
เอาซุ่มบ่ได้
ยัง ยัง
เนี่ย
เอา
ปั้นเสมือนเลย
เขา เขาเฮ็ดขายอยู่ไสวะ
แต่อันนี้เขาใส่ฐานด้วยนะมันเห็นไหมกระดิกกระดิกหูได้ด้วย
อ๋อเป็น
กระพริบตาก็ได้
กลไกการเคลื่อนไหวเพื่อเสมือนจริง
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ว่าเขา
ลอกลอกเลียนเสมือนจริง
พี่ว่าเขาจะให้เราเข้าไหมอ่ะเอามันคือหันไปทางนั้น
ลอก เอ้ามันเป็นกลไก
ฮะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเคลื่อนไหวเนี่ยคน
นั่นนะพี่พี่มันหันมาแล้ว
คนจะรู้ว่ามันเป็นรูปปั้นที่โอ้ยเจ้าไม่ใช่ละ
วาย เอาเสียงเราก็เป็นตั้งแต่พี่ตาฮะ
เขาเข้าห้องอัดบ่อย
อ๋อ
<laughs>
เอาเดี๋ยว
ไม่แต่
เอาจริงจังวันนี้นี่เรามาทำอะไรนี่โปรดิวเซอร์เราพามาทำอะไร
วันนี้วันนี้นะคะ เราก็พานักร้องของเรานะคะสองท่านเนาะมา
ครับ แม่นผู้ใดกับผู้ใด
อ่านักร้องสู้กับนักร้องต้านะคะ
เออ
คู่หูลีอาเนาะมาทำการบันทึกเสียงนะคะ ซึ่งเป็นเพลงซึ่งเป็นเพลงของแบรนด์ลีอานะคะ
ปาดงามเถอะวะงามบ่พี่น้องงามงามฟ้าข้างหลังเพิ่นเออเออเนียมเบิ่งแม่นุ่น
ย่ามใส่เดียวนี่ อู้ฝ้าเฮ็ดออกแนวนี่ฝ้าเฮ็ดออก
เออ เออเอาต่อเรื่องของเฮาบัดนี้
เออ อ่ะเรื่องของเรานะคะ คือตอนนี้เราอยากรู้ว่ารูปปั้นเนี่ยหุ่นเนี่ย
หุ่นหุ่น อืม
ขี้ผึ้งเนี่ยเขาจะให้เราเข้าไหมอ่ะเขาเป็นหุ่นแบบ สมมุติมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมแบบเวลาเราเดินเข้าไปมันมันจะว่อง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 ไหมประมาณนี้
เออ อ๋ออาจจะตั้งเป็นเซ็นเซอร์
ใช่
เมื่อกี้อาจารย์นักดนตรีเป็นคนกะเป็นคนกด
กลไกการแสดง
เอาใช่ไหม
อ๋อนั่ง
กดให้
กดกดให้มัน
เออเห็นไหมเรียก
เอาน่ะน่ะ
อ๋อไม่ไม่
กลับแล้วเรียกกลับแล้ว
ได้น่ะ
อ๋อแสดงว่านี่นี่อาจารย์นักดนตรีนี่
เอาไม่สู้ทำไมมันไม่มีหางอ่ะ
อาจารย์นักดนตรีนี่มีอันนี้คือกล้องวงจรปิดเห็นใครมาเนี่ยจะกดจะกดส่งสัญญาณมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ถ้าจะให้เข้าบ้านนี้จะกดให้เข้าแล้วเด้
ไป
เออเอาเจ้าไปเจรจา
ขออนุญาตนะคะ คุณยาย
ขออนุญาตนะครับ
ที่ไม่มีหางเพราะว่าหางเป็น option เขาไม่ได้ซื้อมา
แบ่งขายดิโอ้โห
<laughs> มันคนละรุ่นคนละรุ่น
เบงหางขาย ไปเข้าไปค่ะ
อะไรอาจจะหมดเด้
ตามมาเลยค่ะ
เออ ใช่ใช่
อะไรหมด
อะไรหมด
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเข้าข้างในนะครับไปชมข้างในนะครับนี่อยู่กับอาจารย์นักดนตรีนะครับเรียกเรียกเรียกอาจารย์อะไรเรียกเรียกบ่ถือ
ชื่ออะไรครับ
อาจารย์
กล้าครับ กล้าอ๋อ
ชื่อกล้าอาจารย์
อาจารย์กล้า
อาจารย์กล้าอาจารย์กล้า
กล้า
โอ้เจ้าคือปักหมุดให้ข่อยไปล่วงปลาอย่างอาจารย์กล้า
ผมก็ลืมว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดก็เลยนั่งเฮ็ดงานอยู่จนลืมผมก็ได้
เขาซอย
โอ้ยข่อยเข้าซอยไป
เขาซอยไปปลายาง
เออ
ถึงแล้วอ่ะสันคุณมาถึงแล้วอ่ะสันไปเบิ่งในคลิปข่อยเด้อ
<laughs> เอาติเจ้ามีคลิปติ
อืมเห็นคลิปตอนนี้คลิปต่อ
อ๋อโอเค อันนี้เดี๋ยวคลิปคลิป
อืม
part สอง
คลิป อ่ะ
อ่ะนี่ฮะ
นี่อาจารย์นักดนตรีจะมีไข่ทองคำด้วยนะคะ
การทำงาน อหย่างนะ
ไข่ทองคำ
ห้องนี้น่านอนมากเลยอะมันนุ่มดี
สื่อถึง
ก็เป็นของมงคลไงคะ
อืม มีอะไรบ้าง
ฮะ
อันนี้นี่ขอขออนุญาตให้
สัมภาษณ์อาจารย์นักดนตรี
ครับเราเจ้าเป็นโปรดิวเซอร์เจ้าต้องประสบ
ก็อันนี้คืออะไรคะอาจารย์เป็นปี่น้ำเต้าเหรอคะ
ก็
ครับผม
อ่านี่คือปี่น้ำเต้านะคะตรงนี้ต้นอ้อทำความเข้าใจ
อันนี้ อันนี้คือเราเอามาใช้ได้จริงใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าอาจารย์เขาเวลาใส่ sound บันทึกอ่ะพี่
อือฮึ
ต้องใส่
จะใส่ลายดนตรีสดไงคะ
อ๋
ใช่อันนี้ก็จะเป็น
อืม
อ
เครื่องดนตรีที่ที่ประกอบการทำเพลงของอาจารย์อ่ะ
ครับ
อ่าก็จะมีปี่น้ำเต้ามีขลุ่ยมีปี่ปี่โวอ่ามีโหวด
อ๋อ อัน
อันนี้
นะคะ
นี้คลุย อันนี้คลุย
อันนี้เอาไว้เลือกตั้ง
อะไร
อันนี้คือขลุ่ย
โหวต
เนี่ย ไม่ใช่
โอ้
<laughs> คนละโหวตคนละโหวตกัน
อันนี้คืออันนี้ อันนี้คือปี่ภูไทยไหมคะอาจารย์ชิ้นนี้คือปี่ภู
ครับผม
โอ้นี่
ไทยนะคะ เนี่ยเนี่ยคือเครื่องดนตรีเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่แบบว่าเป็นครูบาอาจารย์คือจะคือจะเราจะเอามาเล่นไม่ได้นะคะเพราะ
เอา สาธุแม่ไหว้
ใช่
ไหว้ก่อนไหว้ครูก่อน
อ้าวเมื่อกี้เล่นไปแล้วอ่ะเอาไว้เลือกตั้ง
ก็ค่ะก็สาธุไปแล้วเนาะก็คือก็คือเครื่องดนตรีชิ้นเหล่านี้นะคะก็จะเป็นถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่แบบเฮาทำมาหากินเนาะ
สาธุแล้ว อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็
อืม
เพิ่นก็สิบ่ได้ให้ไผหยิบมาเล่นมาหยังสินะคะนอกจาก
ครับ ครับเราก็จะได้แค่ถ่ายแบบนี้นะครับ
ใช่แค่แค่ถ่ายแล้วก็นี่แหละนี่นี่คือเครื่องดนตรีเขาเรียกเครื่องดนตรีพื้นบ้านนะคะเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้านอาจารย์ก็สิมีอยู่หลายอย่างสังเกตเบิ่งก็สิมีซอเนาะมีซอมีกีตาร์
อืม
มีพิณนะคะ
อันไหน อันไหน อันไหนพิน
พินพินพญานาคพญานาค
อ่าอันนี้คือพิณค่ะอ่ะ
อันนี้
ใช่ค่ะหัวหัวพญานาคใช่ค่ะ
อันนี้ที่เป็นหัวพญานาคนี่คือพิน
ใช่ค่ะอันนี้คือพิณแล้วก็จะมีซอ
อันนี้ อันนี้คือซอ อันนี้ นี่นะครับ
ใช่ค่ะซอ
เป็นไม้นี่เนาะ
ค่ะซอแล้วก็จะมีกีตาร์
อืม
อ่านักเรียนพร้อมยังคะนักร้อง
เอ่อ นักร้องครับ เนื้อร้องเจ้าอยู่ใส่
ว่าจะมาขออาจารย์ทำไมครับ
โอ้
ขอเนื้อร้องเจ้า
ตบนักร้องตายคนสองคนนี่เป็นหยังบ่นอนนี่ขออาจารย์
โอ้ยเท่าเอวไหม
นี่เบิ่งทา
เพิ่น
เบิ่งทาอีแม่กันเด้อ
เพิ่นนะเออ
เบิ่งทา
เท่าเอวใส่โลด
ไม่ก็
<laughs> นักร้องยัน
โปรดิวเซอร์ข่อย
ที่ส่ง
นักร้องยัน
ที่ส่ง Google Drive มาแล้วมันโหลดไม่ได้ไง
ของต้นอ้อยยังเหลืออยู่ไหมวะ
อ่า อันนี้สื่อว่าถ้าโหลดไม่ได้นี่แสดงว่าเราได้ซ้อมไหม
ฮะมันมันมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันที่มีมีเสียงร้องกับเวอร์ชันไม่มีเสียงร้อง
อ่า
อ่า
เดี๋ยวให้อาจารย์เปิดเปิด sound ให้ซ้อมสักรอบหนึ่งก่อน
อ่า
แล้วเนื้อเนื้ออยู่ตรงไหน
เนื้อมีแล้ว
ต้องต้องขอโทษอาจารย์ต้องบอกตรงว่านักร้องเราเป็นนักร้องที่ไม่เคยทำการบันทึกเสียง ซึ่งเพลงที่เราทำเนี่ย
นักร้องจับจูด
ใช่ ซึ่งเพลงที่เราทำมันเป็นเพลงเพลง พี อาร์ สินค้า พี อาร์ แบรนด์
อ่า
นะคะ เราก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ครับ
เนาะกะ
ก็ทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
เท่าที่ศักยภาพเราสองคนจะทำได้
ใช่ ไม่ใช่นักร้องมืออาชีพ
ครับ
อ่า ก็ขอความอนุเคราะห์กับจากอาจารย์ว่าอย่าเพิ่งรำคาญสองหู
ครับ
อันนี้คือเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วหรือยังเนื้อนี่
เออล่าสุดแล้วล่ะ เข้าท่อนไหนวะเนี่ย
หกแถม
หกแถมหนึ่ง
หกแถมหนึ่งเนี่ย
ตึ๊ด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 
แถมกาแฟด้วยเนาะลูกค้าแมวโกโก้
ได้ครับ แถมกาแฟได้
ต้องกระจังว่าสอง
กระจังเออแมนแมนแมนกระจังเอา
ว่าสอง
ทำไมเรามาก่อนวะเนี่ย
ลองเอาไกด์ออกเดี๋ยวอยากอยากฟัง วันนั้นที่เรา
มันต่ำ
เดี๋ยวไม่ค่ะเดี๋ยว
เพิ่มคีย์ขึ้นได้
จ้ะเดี๋ยวอยากอยากฟังเขาสักหน่อยว่ามันเสียงเขาต่ำไหมอะนะมันมันเหมือนเขาร้องตามไกด์แล้วมันเออเออเหมือนร้องในลำคออะ
เอาเมื่อกี้เลยเหรอ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายอย่างเงี้ยขอบคุณ เอฟ ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย แฟนหญิงแฟนชายคู่หูรีอา ขอบคุณที่มีเมตตา ขอบคุณและที่มีเมตตากดไลค์เข้ามากด sub
ไม่ไม่เสียงคุณไม่ถึงคีย์ต้องต้องร้องให้ถูกใช่
ต้องต้องสูงขึ้นอีก
ทำทำเสียงขึ้นอีกขึ้นอีก
ขึ้นอีก
เออ
สูงขึ้นอีก
นิดนึง
อ่า
ใช่เพราะว่าตอนนี้คือ
ขอบคุณ
ตอนนี้
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ใช่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีก
สำหรับเรามากเลย
ไม่สูงไม่สูงมาก เพราะว่ามันได้อยู่ แต่แต่ปัญหาคือ
แต่ว่าตอนนี้เรายังยังร้องไม่ถึงคีย์
ใช่ใช่ถูกต้อง ลองลองซ้อมลองซ้อมดูรอบนึงไหมแบบซ้อมซ้อมแบบ
หมายถึงว่าไปร้องข้างในเลยใช่ไหม
ใช่ขออนุญาตซ้อมใส่หูฟังได้ไหมคะอาจารย์ เพราะว่าเขาจะได้เขาจะได้รู้ เขาจะได้ฟังในหูอ่ะ อ่ะเนาะไป
ร้องใส่หูฟังจากไหนวะเนี่ย
เอาเอาแบบ
หมายถึงว่าเราร้องไปแล้วเราได้ยินเสียงตัวเองเหรอ
ใช่ใช่เราจะใช่ซ้อมแบบนั้นแหละก่อน เพราะว่า
แล้วเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮะ
เราก็ร้องไปได้ยิน
ยังร้องไม่ถูกคีย์
หูตัวเอง
อาจจะ อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหม
เข้าไปเลย
ยกมือเข้าก่อนผมมีครู
เอ้าทำไมผมไปเดินเล่นแล้วล่ะก่อนหน้านี้
เอาเตะ
เออ
เอา
อันนี้คือกระชอนอะไรเนี่ย
ใส่หูป่ะ
บังลุ่ม
เอาใส่
อ่ะ
แล้ว
แล้วก็ฟังดนตรีแล้วก็ร้องไปก่อนต้นอ้อคิดว่าร้องร้องคีย์นี้ได้นะแต่ว่าแต่ว่าคือต้องร้องให้ถูกถูกคีย์แค่นั้นแหละ
อ่า ลองดูคิ
เออ
เดี๋ยวมันยากตรงนี้แหละ
มันเป็นล่ำกับล่ำหลอดแค้นนะมูเจ้า
<laughs> เออ
ลำลอด
นี่แหละเอาซ้อมอ่ะ
เอาสนะ
โอ้มันยากอยู่เลยเนาะ
ให้ซ้อม อ่ะให้ซ้อมอ่ะหายใจนิดนึงอ่ะหายใจทางปากอ่ะเอาลมเข้านิดเดียวไม่ต้องเยอะ อ่ะลองดูลองดู
ต้อง เกรงว่ะ เพราะว่าตอนนี้เกรง
มันบ่เก่งดอกมันบ่ซ้อม อย่าหายหายเด้อารมณ์เข้าอ่ะนะอารมณ์เข้านิดเดียวอ่ะเออมันจะได้ท่อนนี้แล้วมันจะสมบูรณ์ไง
เปลี่ยนหุ่นพังที่มีกลายเป็นหุ่นเพรียว
เออแค่นี้แหละนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียว
ผลิตภัณฑ์รีอาใจดีเปลี่ยนหุ่นพังที่มีกลายเป็นหุ่นเพรียว
กินก้อนอาหาร
เออ
กินก้อนอาหาร
กินก้อนอาหาร
กินก้อนอาหารสิบนาทีเด้อทาน
มันแกว่งนี่ก็ต้องให้ให้เขาฟังพี่สู้เป็นไกด์ในหูเลยแล้วก็ทำการบันทึกเขาเลยร้องท่อนแรกมาเลยพี่ต้าบ่ต้องมาให้คอยเบิ่งเจ้านั่นมั้ง <laughs> สิมาให้คอยเบิ่งหยังโอ้โหเงินคนหลายว่ะ
เอาถามหาอันเนื้อร้องอะ
ร้องตามพี่สู้มาเลย
ไหนพี่สู้อยู่ไหน
พี่สู้อยู่ในนั่นแหละอยู่ในหูแหละ
<laughs> เดี๋ยวกำลังเปิดแป๊บ
เจ้าเสียงข่อยผู้หนึ่งเข้าไปว่าสามคน
เออสามคนทัก
ตะพันนักสู้จะมาขอยืนยัน
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องของเขา
เอาอะไร
เออพอแล้ว
ไม่ว่าให้ร้องผม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่เอา
หมายถึงว่าค่อยเอาเฉพาะล็อกที่ท่อน
เดี๋ยวบอก เออเออคอยจะให้เจ้าลองเจาะ
เออโอเคโอเค
เออ นี่คือวิธีง่ายสุดแล้ว
เอาเจ้าคือสบายแท้วะ
เอา
เจ้าเก่งก็เล่าหน่อยนึงเพราะว่าเสียงเจ้ามันถึงขี้เสียง
โอ้ยเนาะ
ฮัลโหลครับ
พี่ตา บ่ถึงขี้
ครับผม
ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เอาบัดยามประสานเสียงก็ใส่ลองตามพี่สู้ไปเลย ไปวางแผนไว้แล้ว
ต่อไปก็ เปลี่ยนหุ่นพังที่มีกลายเป็นหุ่นเพรียวนี่ปะ
อืม นะลองประสานเสียง
เอาว่าไหนมีชื่อค่อยค่อยลองทำนั่นตัวสนะ
อ๋อครับ
โอเคโอเค
ก็
แต่แต่พี่สู้ร้องของเจ้ามาเลยเพราะว่ามันเป็นเพลงมันต้องสมบูรณ์เป็นเพลงไง
ได้คือกันอาจารย์ว่าจะ <laughs> อาจารย์ก็
เออ
ฟังเบิ่งเนื้อเพลงนั่นแหละครับ ก็ ส่วนมากก็ตามเนื้อเพลงนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยบอกมันจะเห็นเออ
เอาเปรียบอีหลีลองหยุดสองท่อนแหม
ครับครับได้เลยครับอาจารย์
ให้ข้อยร้องเบิดเพลง ตาร้องสองท่อนแหม
ไม่มันต้องมีไกด์ไงมันต้องมี
เอานี่
โอ
ไกด์นำก่อน้ไงพี่ต้าแกร้องบทถือคีย์ไงแกเป็นลูกค้าเอ้ยแกเป็นนักร้องคีย์เพี้ยน
ไงลำเต้ยนี่ก็ร้องเหมือนกันหรือว่า เออมันก็ต้องมีแบบ
เอายังไม่ให้สัญญาณเนาะ
<laughs> หัว